สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสองที่น่ารักของคุณครูโบทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูโบในหน่วยสาระแห่งสีสัน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ เดี๋ยวไปท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภาเขียวขจีสีสดใส วันพฤหัสบดีประสานสีแสดวิไล วันศุกร์สีฟ้าอำไพเสาร์สีม่วงเด่นดวงเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ สีมีชื่อเรียกแตกต่างกันมากมาย เช่น สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว ซึ่งแต่ละสีก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และสามารถใช้เป็นสัญญาณบอกให้รู้ความหมายได้ เช่น สีแดงในสัญญาณไฟจราจรหมายถึงให้หยุดยังไงล่ะคะ ประเภทของสี สีมีสองประเภทนะคะเด็กๆก็คือ หนึ่ง สีที่ได้จากธรรมชาติ และ สอง สีที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ มาดูสีที่ได้จากธรรมชาติกันก่อนนะคะเด็กๆ สีเขียวได้จากใบเตยค่ะ สีแดงได้จากกระเจี๊ยบ สีเหลืองได้จากฟักทอง และสีเหลืองจากขมิ้นนะคะ สีน้ำเงินจากดอกอัญชันค่ะ ซึ่งสีประเภทนี้เป็นสีที่สามารถนำมาผสมในอาหารได้นะคะ สามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ต่อไปมาดูสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มีสีเทียน สีไม้ สีโปสเตอร์ สีทาบ้าน สีประเภทนี้ไม่สามารถนำมารับประทานได้นะคะ หากรับประทานเข้าไปอาจทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ แล้วก็ยังมีสีที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่สามารถรับประทานได้ก็คือ สีผสมอาหารค่ะ แต่ต้องนำมาผสมในอาหารก่อนนะคะ และควรผสมในปริมาณน้อย และรับประทานในปริมาณน้อยเช่นกันค่ะ แม่สีและการผสมสีเด็กๆทราบหรือยังคะ ว่าแม่สีมีสีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะ แม่สีหรือสีขั้นต้นมีสามสีคือ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ซึ่งแม่สีทั้งสามสีเป็นสีที่ไม่สามารถผสมขึ้นมาได้นะคะ แต่สามารถผสมเข้าด้วยกันเป็นสีอื่นได้นะคะ เช่น เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ สีแดงผสมกับสีน้ำเงิน กลายเป็นสี ม่วง สีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง กลายเป็นสีเขียวนะคะ สีเหลืองผสมกับสีแดง กลายเป็นสีส้ม อ่ะ คราวนี้ เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ มาดูประโยชน์และโทษของสีกันค่ะ สีสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายนะคะ อย่างเช่น ตกแต่งบ้านให้สวยงาม ใช้แสดงสัญลักษณ์ ใช้ผสมในอาหาร ซึ่งเราต้องรู้จักเลือกใช้จึงจะเกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ สีนอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังมีโทษด้วยนะคะ เช่น ถ้าใช้สีที่ไม่ใช่สีผสมอาหารมารับประทาน อาจทำให้ปวดท้องหรือเสียชีวิตได้นะคะ หรือสีที่มีความสว่างมากๆ อาจทำให้แสบตาได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องสีกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ